ณ บัดนี้แผ่นดินแห่งเมืองพม่า นำโดยองค์กษัตริย์มังศรีชวา รับบทโดยพระเอกวินเทจเสียงเพชรหลานหอมหวน องค์พระราชบุตรองค์โต ให้นามว่าองค์พระราชบุตรมังนารา รับบทโดยพระเอกหน้าโฟกัส ธีรวัฒน์พึ่งอำนาจ และติดตามด้วย องค์พระคณิษฐาพระองค์กลางรับบทเป็นกุสุมา นี่คือนางเอกปิ่นมิกอนันดา พระเอกหน้าฝนสมพลหอมหวนสาม รับบทเป็นราชครู
ทั้งออกตกเหนือใต้ เรานี้ก็ไล่ ปราบหมด เปรียบเหมือนนักมวยฟอร์มสด เปรียบเหมือนรถ ที่ซิ่ง เราคือมังกรเจ้าทำ เป็นผู้นำสูงสุด สร้างความยิ่งใหญ่ มิเคยจะหยุด เพราะอยู่ในจุด ความยิ่ง เปรียบเหมือนราชา มหาโหด ยก ให้เป็นโคตร จอมคิง ขอนอบน้อม เราจอมวังหน้า นามมังนรา ต
ว่าเรา เป็นห่วงน้องชายนิสัยเป็นสาว
เชิญพระองค์ด้าน
นั่งกระสับกระเซา ทุกสิ่ง
องค์ราชธิดา ผู้งามเด่นอยู่ในกฎเกณฑ์ชั่วการ รักษา กฎ กำหนดการ ให้อยู่ในขั้น ดีดดิ้ง
ผมราชครู รู้เต็มอก สุดจะหยิบยกบอกใคร ว่าโอรส ผู้ยิ่งใหญ่ น่ามี หัวใจ เป็นหญิง ผมกลัวกษัตริย์ยอดนักสู้ จะร่วงรู้ ความจริง
ผืนแผ่นดินของข้าพเจ้าองค์กษัตริย์มังสีชวา ต้องขอขอบใจท่านราชครู
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล หลากหลายสนามรบหลากหลายเมืองที่เรายึดมา
เป็นเพราะบารมีของพระองค์พระเจ้าค่ะ
ขอเดชะองค์สมเด็จพระบิดา
ว่ายังไงลูกพ่อมังลา
ด้วยแผ่นดินของเราที่เกิดก้องเกรียงไกร เพราะมีพระองค์ท่าน ที่รักษาแผ่นดินจุนค้ำประเทศให้บ้านเมืองสงบร่มเย็นเป็นสุขอยู่ทุกวันนี้พระเจ้าค่ะ
ลูกจงจำเอาไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหญิงหรือลูกชาย ทั้งมังนาลาและกุสุมา
เพคะเสด็จพ่อ
พ่อไม่ค่อยเป็นห่วง พ่อเองผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายสิบปี สร้างความยิ่งใหญ่ไม่เคยหยุด พ่อทำอะไรลูกต้องรู้ลูกต้องเห็นและทำตาม แต่สิ่งที่พ่อห่วงที่สุด นั่นคือลูกคนเล็กมังสีจักร
เออคือว่า องค์สมเด็จพระบิดา สำหรับมังสีจะนั้น อาจจะมีนิสัยอ่อนโยน แต่กระหม่อมฉันคิดว่าคงไม่อ่อนแอเป็นแน่น้องยังเด็กนักถ้าหากเติบใหญ่เพราใด คงจะเจริญตามรอยองค์สมเด็จพระบิดาพระเจ้าค่ะ
ท่านราชครู
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
คลุกคลีอยู่กับมังสีจะเป็นที่สุด วันนี้ลูกข้าพเจ้าไปไหน
เอ่อคือว่า วันนี้ว่างจากการซ้อมฝีมือหม่อมฉันให้พักก็เลยอยู่ที่ตำหนักขององค์หญิง พระมเหสีพระองค์พระเจ้าค่ะ
ไปอยู่กับแม่มันอีกแล้วเหรอ
ถูกต้องพระเจ้าค่ะ
คงจะเกิดเรื่องไม่ดีกระมังเพราะไม่เคยเห็นหน้าข้าเลย
หาไม่ได้พระเจ้าค่ะ คือราชบุตรซ้อมวิชาจนเหนื่อยแล้วหม่อมฉันก็เลยให้ผ่อนอิริยาบถบ้างให้ไปพักผ่อนกับองค์หญิงพระเจ้าค่ะ
ข้าสอนให้เป็นเสือมันก็ต้องเป็นเสือมันจะเป็นสิ่งอื่นไปไม่ได้
พระองค์
ถ้าวันนี้ข้าไปเจอหน้ามัน
พระองค์จะไปไหนพระเจ้าค่ะ
แล้วถ้ามังสีจะทำกิริยาอ่อนโยนกระตุ้งกระติ้งให้เห็น ใครอย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกัน
พระองค์
เสด็จพ่อพระทัยเย็นๆก่อนนะเพคะ
เอ่อเรื่องเรื่องนี้หม่อมฉันจัดการได้
แสนห่วงลูกเรา เยมังสีจัก ดูท่าที ลักษณะ เอ่ยความเป็นไป
พระองค์
จะเป็นชาย
เดี๋ยวจะเกิดเรื่องใหญ่ถ้าไม่ห้ามไว้ซะก่อนนะพระเจ้าค่ะพระโอรส
ใจ เอ่
ท่านราชครูไม่น่าบอก
พระธิดา ล่วงหน้าไปบอกก่อนแล้วกัน
ยสิ่งยิ่งใหญ่ มันร้อนใจ พ่อนักเอ่ยจัก ไปดู
เสร็จพ่อพระไทยเย็นๆก่อนนะพี่คะ
พระองค์ รีบตามไปพระเจ้าค่ะเดี๋ยวจะเกิดเรื่องใหญ่
ท่านราชครู จะทำยังไงดี
ไปห้ามไว้ก่อนจะดีกว่าพระเจ้าค่ะ